สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะเราก็อยู่ในอีเวนต์ อะไรนะ Xmas 2023 Double Elimination เช่นเดิมนะโดยคราวนี้เราอยู่ในสายล่างรอบที่ 3 นะซึ่งมีคู่เดียวนะฮะรอบนี้ก็คือคุณ เซเมอร์นะอยู่ฝั่งขวาบนนะครับสู้กับคุณ Dark Nage The Best นะฮะคราวนี้เล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินนะครับผม อยู่ฝั่งสายล่างนะฮะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Mia's Landing นะครับผมเป็น map ที่ มีเหมืองแร่อยู่กลางน้ำนะฮะบริเวณขอบ map เลยนะครับผม <laughs> ซึ่งไกลมากนะฮะจริงๆมีคนสามารถที่จะมาทำNinja Base Expansion ตรงนี้ก็ได้นะ ก็คือการขยายฐานแบบแอบๆขยายนะครับประมาณนี้แหละครับ ความหมายมันนะฮะ จริงๆมันก็ดูปลอดภัยนะฮะเว้นแต่ว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่น เขาเรียกว่าอะไรเล่นสายทัพเรือนะอันนี้เขาก็จะอาจจะสเกลเจอก็ได้นะฮะ ก็ต้องระวังดูนะแต่ว่าตอนนี้นี่ เราอยู่ในแมตช์อะไรนะEVA นะ AVE นั่นแหละ Ally versus Empire นะฮะ ซึ่งตรงนี้ฝั่งสีแดงมากลางโรงทหารตรงนี้ปั๊มทหารออกมานะครับส่วนตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งโรงนะฮะ หลังจากที่ฝั่งสีน้ำเงินยึดบ่อน้ำมันไปแล้วตรงนี้เสร็จเรียบร้อยว่าไงครับกด Engineer มาหรือเปล่า เป็นไปได้นะฮะ แต่ว่าถ้าอย่างนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินเนอะโอ้โหทหารมาแล้วครับอย่างเยอะเลยแต่ว่า Engineer ออกมาปุ๊บไงครับทันไหม ทันอยู่นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่เขาก็จะต้องขายโรงทหารทิ้งแล้วก็อาจจะได้ขายบ่อน้ำมันไม่ได้ขายบ่อน้ำมันคือปล่อยบ่อน้ำมันให้มันโดนทำลายไปนะฮะ อาจจะต้องยอมเสียนะนี่ไง มาแล้วครับทหาร Javelin เปิดเลเซอร์ชี้เป้าสแปมจรวดอัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ แต่อย่างน้อยก่อนพังก็ขอเอาเงินสักหน่อยก็ยังดีนะฮะและในขณะเดียวกันนะฮะฝั่งสีแดงก็ มีทหารลักลอบเข้ามาณจุดนี้นะครับเอามายิงเครื่องบินเลยนะฮะ ตอนแรกนึกว่ายิงไปที่สนามบินแต่ไม่ใช่นะเป็นเครื่องบินนะครับเฮ้ยแมลงปอทำอุ้ยระเบิดเกือบพังนะฮะ Vindicator อย่างนี้นี่ เลือดนิดเดียวจริงๆนะฮะ ถ้าลงจอดนี่คือโดนทหารยิงแน่ๆนะ ไม่ได้นะไม่ได้จังหวะนี้นี่คือ ฝั่งสีน้ำเงินนี่ต้องส่งทหารมาเคลียร์ก่อนนะฮะ ยังไงครับชักดาบออกมาวิ่งหนีนะครับสู้จำนวนไม่ไหวแล้วนะจังหวะนี้ แล้วตรงนี้อุ้ยมีคนใจกล้านะฮะวิ่งไปตาย <laughs> โอเค ส่วนตรงนี้ว่ายังไงฮะมีทหารวิ่งมาจาก ด้านบนอีกคนนึงเพื่ออะไรก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าดูทรงแล้วฝั่งคุณดาร์กเนตนี่น่าจะเล่นแบบ สูตรปกตินะฮะสนามบินแล้วก็ support ด้วยทหารนะจริงๆคือเอาทหารไปบุกแต่ว่า support ด้วยเครื่องบินนะฮะถ้าเป็นความจริงนะแต่ว่าด้วยระบบเกมนะ ผู้เล่นพันธมิตรส่วนใหญ่ก็จะแบบเน้นไปที่กองทัพอากาศนะประมาณนี้นะครับเราก็รู้กันดีนะ แต่ว่าจังหวะนี้เขามาขยายฐานแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินทิ้งระเบิดอัดเข้าไปเรียบร้อยครับ 3 ลูกเน้นๆฮะ ส่วนฝั่งสีแดงว่ายังไงฮะ โรงเก็บแร่ยังไม่มาเพิ่มนะฮะ ยังมีอยู่ 2 โรงนะ ในขณะที่สีน้ำเงินเขาขึ้นไป 3 โรงแล้วนะฮะ ณ จุดนี้ แล้วตรงนี้ไง บ่อน้ำมันคุณยังไม่ได้ยึดอีกเหรอครับ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย What the fuck How เดี๋ยวนะ โอ้กะจะทำ rush เขาจนแบบไม่ได้ยึดบ่อน้ำมันเลยนะนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียหายนะ แต่ตรงนี้เนี่ยทหารโดนยิงไป โอ้โห ตายไปหลายคนเลย โอ้ มี IFV วิ่งมาตามด้วยนะฮะ โอ้ มาสอยเทงูนะฮะ ไม่ร่วงนะครับ โอเค กลับมาซ่อมแซมที่บ้านนะฮะ ตามนี้แล้วตรงนี้ว่ายังไงฮะ เทงูลงมา drop เองนะครับ ยิงรถเก็บแร่ฝั่งสีน้ำเงินก็เลยต้องดึงออกผ่านเหมืองแร่อย่างนี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ว่าไงครับ ส่ง IFV มายิงนะฮะ ยิงเข้าไป damage ก็น่าจะเข้านิดเดียวแหละแต่ว่าถ้าหากว่ามันแปลงร่างเป็นเครื่องบินเนี่ย damage น่าจะเยอะกว่านี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วตรงนี้ IFV 3 คัน โอ้โห กลุ่มยิงเทงู1ตัวเรียบร้อยครับ รถเก็บแร่รอดนะฮะ และตรงนี้ว่ายังไงครับ บ่อน้ำมันในที่สุดก็ยึดเข้าไปได้นะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง โอ้โห Peacekeeper มาอย่างเยอะเลยฮะ แล้วมันก็จะโดนยิงตายไปนะ เปิดโล่นี่ไม่ได้หมายความว่าไม่เข้านะ แต่ว่ายิงเข้าน้อยนะครับ แต่ถ้าหากว่าหันข้างหรือว่าหันหลังเนี่ย damage จะเข้าปกตินะ อย่างที่เห็นนะ แล้วก็ตายนะครับ เรียบร้อย โดนรุมขนาดนี้ ถือโล่ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดง ส่งเทงโงบินลักลอบเข้ามาที่บริเวณด้านล่างนะฮะ แล้วยังไงครับ มาหยุดอยู่ตรงเหมืองแร่ตรงนี้นะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินส่ง IFV วิ่งออกไปนะฮะ โอเค 4 คันไม่มีทหารเลยนะ น่าจะเอาทหารจาวิลินยัดใส่นะอะไรเนี่ยยิงอะไรเนี่ย อุ้ยเจอทหาร แล้วคุณดูอาวุธจรวดที่แบบ damage น้อยมากนะฮะ ตรงนี้หย่อนไป1ลูก โอเคหายเรียบร้อย จริงๆถ้าหากว่าเป็น IFV ในภาค2เนี่ยมันจะยิงอาวุธต่อต้านทหารราบนะฮะ ก็เป็นจรวดนั่นแหละ แต่ว่าในภาค3นี่หน้าที่มันกลายมาเป็นต่อต้านอากาศยานแล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลายิงเป้าหมายภาคพื้นดินมันจะเข้าน้อยมากนะ ตรงนี้ว่าไง เอ้ย อพอลโลกี่ลำครับ 3 ลำ โอ้โห จะสู้เทงูฟงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้นะ แต่ตอนนี้เขาบินออกไปแล้วครับ ไม่เจอแล้วนะฮะ อาจจะเห็นกันหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆนี่คือฝั่งสีน้ำเงินดึง IFV มารอแล้วครับ เอ้ย ว่าไง อพอลโล เอาเจอแล้วครับ ยิงร่วงไป1นะฮะ ตูมนะครับ โอ้โห ขอบหน้าผาพอดี แล้วว่าไงครับตรงนี้ แลกกับอพอลโล1ลำ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ไหนดูสิ ฝั่งสีแดงสร้างอะไรบ้างครับ โอ้ทหารเป็นฝูงเลยนะ ตามมาด้วยเทงูจำนวนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ยังไม่ขึ้น tier 2นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ tier 1อยู่นะ แต่ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาขึ้น tier 2แล้วนะครับ รถถังการเดียนมาแล้วนะฮะ2คันนะครับผม จังหวะนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงว่าไงครับ มารออยู่ตรงนี้เทงงุโอเคว่าไงแปลงร่างแล้วก็บินนะฮะ ไปสำรวจโอเคแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ถ้าหากว่าไม่เข้าไปป่วนหรือว่าไปทำลายกองทัพของสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะ สร้างกองทัพที่น่ากลัวออกมาได้นะฮะแล้วมันจะเอาลงยากนะฮะ เพราะมีรถถังการเดียนด้วยนะครับอย่างที่เห็นแล้วตรงนี้ส่ง IFV มายิงบ่อน้ำมัน4คันโอ้โห damage เข้าค่อนข้างน้อยนะเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้เอ้ยเจอเทงงูอาจจะวิ่งออกมาดักไม่ได้นะ ไม่ทันนะครับเทงูเวลาอยู่ในโหมดบินเนี่ยมันเคลื่อนที่เร็วนะ เนี่ยครับเร็วถึงขนาดที่ว่า IFV วิ่งตามไม่ทันนะแต่ว่าตอนนี้อพอลโลลงจอดแล้วเรียบร้อยว่าไงครับฝั่งสีแดง drop ลงมาเลยฮะยิงแตกไป1ลำ แล้วก็แตกไปอีกลำนะฮะโอ้โหเรียบร้อยตรงนี้มีการเดียนเข้ามาเคลียร์นะ แต่การเดียนนี่มันยิงได้เฉพาะตัวที่อยู่บนพื้นนะส่วนตัวที่อยู่บนอากาศนั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของ IFV ไปนะประมาณนี้ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ โอเคบินออกไปได้นะส่วนตรงนี้มีทหารวิ่งเข้ามาอีกนะครับอย่างเยอะเลยนะครับโอ้โหกองทัพทหารราบของ จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะโดนลำแสงแช่แข็งแตกไป2คนนะ แล้วว่ายังไงครับไม่ได้มีแค่ลำแสงแช่แข็งนะฮะคอปเตอร์แช่แข็งก็มาด้วยนะครับผม ซึ่ง สนามบินโอเคสนามบินยังอยู่นะส่วนตรงนี้ว่าไงครับเทงูบินเข้ามาอีกแล้วอุ้ยแตก1แตก2โอ้เรียบร้อยครับผมแล้วไงครับดูจากจำนวนแล้วฝั่งสีแดงนี่ อาจจะพอสู้ไหวอยู่นะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาเล่นเป็นฝั่งพันธมิตรนะสีน้ำเงินเขาจะเอาทหารยัดใส่ป้อมแล้วมันก็จะเป็นลูกซองที่แบบยิงเร็วมากนะ คือป้อม2ป้อมนี้สามารถเคลียร์ทหารฝูงนี้ได้หมดในเวลาอันสั้นเลยนะ ลิ้นพันกันด้วยนะขออภัยนะครับแล้วตรงนี้โดนแช่แข็งไปเรียบร้อยครับผม ไม่รอดนะฮะพอโดนยิงก็จะกลายเป็นก้อนเนื้อนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดงอุ้ยรถถังสึนามิมาแล้วนะฮะ tier 2ใช่ครับคือยังไงก็ต้องมานะฮะ มีแค่ tier 1มีแค่เทงูเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ไหวนะครับผม ถ้าสู้ไหวเนี่ยก็ถือว่ายอดมนุษย์นะ แล้วยังไงครับทิ้งระเบิดใส่ไปแตก3นะฮะโอ้โห โอเค แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีแดง เข้าทางนู้นไม่ได้จะอ้อมมาฝั่งนี้นะฮะแต่ว่ากองทัพฝั่งสีน้ำเงินเขาอยู่ตรงนี้ไง อย่างเยอะเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะเข้าซ้ายเข้าขวายังไงนี่สีน้ำเงินเขาก็ไหลลงมาเคลียร์ได้มาป้องกันได้อยู่แล้วนะ โอเคยิง โรงไฟฟ้าไปนิดนึงแล้วตรงนี้ว่าไงครับเทงู drop ลงมาแล้วมีอพอลโลมาด้วยนะโอ้โหอพอลโลแทบไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหแล้วกองทัพ Tank Buster ยิงโรงไฟฟ้าบึ้มไปแล้วนะฮะ อย่างอลังการเลยนะครับตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินไม่ไหวแล้วครับต้องพับ MCV แล้วครับจะเอา MCV ไปไล่เหยียบนะสีแดงเห็นได้ทันนะครับผมดึงออกไปก่อนนะฮะ แล้วยังไงสีน้ำเงินถอยนะครับส่งการเดียนเข้าไปโอ้โหแล้ว ผมว่า Tank Buster เยอะมากอะจังหวะนี้ ยังไงครับบึ้มไปแล้วนะ รถถังสึนามิแล้วตรงนี้โอ้โห IFV เอ้ย MCV แตกไหมครับแตกไม่แตกแต่ว่าโดนย่อส่วนโอเคโดนย่อส่วนก็เลยแตกนะ คุณดาร์กเนตคุณคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยย่อส่วน MCV ท่ามกลางศัตรูอย่างนี้ยังไงมันก็แตกสิครับโอ้โหแล้วตรงนี้ ไม่ครับโอ้กองทัพสีน้ำเงินหายหมดเลยกองทัพภาคพื้นดิน ไปไหนหมดนะครับโอ้โหแล้วไม่มี MCV มีแค่ tier 1นะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินฮะ ขึ้น tier 2 tier 3ไม่ได้แล้วครับ GG ครับสีน้ำเงิน บึ้มนะฮะ Vindicator ไม่รอดโอเคไปแล้วครับผม โอ้โห ในที่สุดนะฮะ ฝั่งสีแดงก็ได้รับชัยชนะนะครับผมคุณเซเมอร์นะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับผมยินดีด้วยนะส่วนดาร์กเนตก็ตกรอบไปนะ มาดูนะฮะจำนวน unit เยอะมากนะครับตรงนี้น่าจะเป็นช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะสร้าง unit ทหารราบนะครับประมาณนั้น แล้วกองทัพเขาแบบพร้อมมากอ่ะแล้วก็บุกเข้าทางฝั่งที่ไม่มีป้อมด้วยนะคือแบบทุกอย่างแบบ perfect สุดๆเลยนะสำหรับคุณเซเมอร์ สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้ทรัพยากรโอ้โหขี่กันมาเลยโอเคฝั่งสีแดงนำนะฮะ ก็ทำให้เขาชนะไปนะครับผมคุณเซเมอร์นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ